สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะไพรจะพามาชม Broccoli นะคะ ที่ไพรปลูกไว้นะคะ วันนี้นะคะพวกเขาก็เจริญเติบโตนะคะ เป็นดอกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู Broccoli แล้วเราก็พูดคุยเรื่องคุณประโยชน์ของ Broccoli ไปด้วยนะคะ ค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่า Broccoli นะคะก็เป็นผักตระกูลของกะหล่ำปลีนะคะ ซึ่ง Broccoli นี้นะคะก็อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ แล้ว Broccoli นะคะยังจัดอยู่ในจำนวนผักที่เป็นยานะคะ กินแล้วเป็นยานะคะ ค่ะเป็นแหล่งที่มีวิตามินสูงนะคะ อย่างเช่นวิตามินซีนะคะ พวกเขาก็ให้สูงนะคะ โดยที่พวกเขาไม่ใช่ผลไม้นะคะ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีแมกนีเซียมสูงด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เมื่อรับประทาน Broccoli นะคะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ พวกเขายังช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ โดยโรคอัลไซเมอร์นี้นะคะ ก็จะเกิดกับผู้ที่สูงวัยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะป้องกันไว้ก่อนโดยการรับประทาน Broccoli นะคะ ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ การรับประทาน Broccoli นะคะ เราต้องทำความสะอาดพวกเขาให้ดีก่อนนะคะ โดยการนำมาล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าคุณค่าทางอาหารนะคะจะอยู่ที่ ความสดใหม่นะคะ แล้วก็ความสะอาด แล้วก็ไม่ควรที่จะผ่านความร้อนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณค่าทางอาหารนั้นเสียไปนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรับประทานผักเพื่อให้เป็นยานะคะ เราต้องปลูกด้วยตัวเราเองนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบในการปลูกนะคะ เริ่มตั้งแต่การเพาะต้นกล้านะคะ การนำลงดินนะคะ ทุกอย่างต้องปลอดสารเคมีนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายที่เราได้รับสารต่างๆเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆ เราก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยนะคะ และ จะทำให้การรับประทานนั้นเป็นยาที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะและการปลูกนะคะก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ เพราะว่าบร้อคโคลี่นะคะจะไม่ค่อยมีแมลงมากัดกินนะคะ และการดูแลก็ง่าย แต่ว่าอายุในการปลูกค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ส่วนของไพรนะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 70 วันนะคะ จากวันที่เพาะจนถึงวันที่ได้เก็บเกี่ยวดอกนะคะ ก็ให้การเก็บเกี่ยวที่นานพอสมควรนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครที่จะนิยมปลูกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราจะปลูกเพื่อรับประทานเองในครอบครัวนะคะ เพื่อให้เป็นผักเป็นยานะคะ ก็น่าสนใจนะคะที่จะลองทดลองปลูกนะคะ เพราะว่าการดูแลค่อนข้างง่าย เพียงให้น้ำให้ปุ๋ยที่สม่ำเสมอนะคะ และไม่มีแมลงมากัดกินเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลองปลูกดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับเนื้อหาสาระในการปลูกพืชผักต่างๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ